5767 10 ปีค่ะ
แผลอยู่ข้างเดียวตอนนั้นนูนตั้งแต่หลังทำ
ใช่ น่าจะใช่ตั้งแต่หลังทำนะ คิดว่า ใช่ค่ะเพราะรูจมูกมันไม่เท่ากัน ก็เลยเห็นความชัดขึ้นเรื่อย
เห็นตอนช่วงหลังไหมหรือมันค่อยๆเป็นมาเรื่อย
ๆค่อยๆเป็นนะ
ๆอ๋อนิดหน่อยไม่ได้เคลื่อนเยอะถ้ากดดูกระดกกระดกเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยที่มันกระดกได้ครับ
อืม อ๋อ ชื่อโมเมเจ้า เดินทางมาจากแม่ฮ่องสอนเจ้า มาแก้จมูกเป็น semi open เจ้า พอดีจมูกเริ่มเอียง แล้วก็รูจมูกบ่เต้ากันแล้วมีกระดูกอยู่ตรงข้างในออกมานิดนึงอ่ะเจ้า ก็เลยมาปรึกษาคุณหมอค่ะ
กระดูกมันปูดออกมาข้างหนึ่งนี่กะ
ใช่ใช่ใช่
อ่า
ปวดออกมานิดนึงข้างนึงเจ้า
เคย consult ออนไลน์ไปแล้วรอบนึงเนาะ
เจ้าอู้กับหมอไปแล้วแต่วันที่1พฤศจิกาแล้วก็นัดมาวันนี้ หมอให้คำปรึกษาดีใช้เวลาคุยกันแบบเกือบ2ชั่วโมงเลยใช่ในการปรึกษาเรื่องทรงจมูกการใช้ซิลิโคนหรือว่าการทำ open จะยาเจ้า
ตอนนั้นพี่โมเมก็อยู่ที่แม่ฮ่องสอนกะ
แม่นแม่ฮ่องสอนเจ้า
แล้วก็คุยกันกับหมอใน2 ชั่วโมงเลย
ใช่เกือบๆนะชั่วโมง40นาทีประมาณนี้เจ้า
อ่าแล้ววันนี้ก็เลยนัดเข้ามาเจอตัวจริงแล้ว
ใช่ค่ะ เจอตัวจริงแล้ว
เป็นในห้องแต่ที่เจอตัวจริงอู้อย่างกันต่อเพิ่ม
โอเคคุณหมอใจดีเจ้าอู้แบบคุยกันแชร์กันเรื่องรูปทรงจมูกแล้วก็ซิลิโคนหรือเทคนิคที่การใช้อีเจ้าเพื่อแก้ปัญหาที่เขาเป็นอยู่ณตอนนี้เจ้า
เป็นในห้องแต่กิฟตัวประเมินกันไป
โอเคเลยก็ให้ความรู้อย่างดีอย่างเหมือนที่เราอู้กันทางออนไลน์เลยเจ้า
อ่า
ทุกอย่างเหมือนกันเลย โอเคเลย
ตอนฉีดยาชาเป็นไงบ้าง
ฉีดยาชาเจ็บนิดนึง
นิดนึง
ใช่แต่หลังจากนั้นไม่เจ็บเลยค่ะ เหมือนเจาะเลือดทั่วไปเลยไม่ได้เจ็บมากค่ะ
ก็รู้สึกทนได้ชิว
ชิล ใช่ค่ะใช่สวยค่ะพอใจเลยค่ะ
ๆเหมือนที่ออกแบบไว้ไหมครับ
ใช่ค่ะ